こんにちは。
你好。
Hello. Hello. This is presentation video of Social Cultural Geography of ASEAN subject.
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับดิฉันนางสาวพัชราแก้วแป้น
ดิฉันนางสาวสุริก้านิมิตไมตรีกุลค่ะ
ดิฉันนางสาวธิติสุดาภูเมศค่ะ
และดิฉันนางสาวนานิซ่าหวันหวังค่ะ
นี่คือรายการ
เที่ยวรอบโลก ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็มาพับกบพบกับค่ะเรื่องราวที่น่าสนใจของประเทศประเทศหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเสียงความมั่นคงทางการเมือง และเป็นเศรษฐกิจชั้นนำของโลก
และนั่นก็คือประเทศที่เป็นหนึ่งในดวงใจของคนไทยมาตลอดนะคะ เนื่องจากว่าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากประเทศของเรานั่นเอง การเดินทางก็เลยเป็นสิ่งที่สะดวกมากเลยค่ะ แล้วก็ขาชอบชาวไทยเนี่ยไม่เคยพลาดเลยนะคะ กับสินค้าที่ปลอดภาษีของประเทศนี้นะคะ ยังเป็นศูนย์กระจายสินค้าไปยังภูมิภาคเอเชียตะวันออกอีกด้วยค่ะ และเป็นหนึ่งในประเทศอาเซียน นั่นก็คือ
สิงคโปร์
นั่นเองนะคะ
แค่ได้ยินชื่อก็คงจะนึกภาพถึงความสวยงามของประเทศนี้ได้แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ประเทศสิงคโปร์นั้นเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องกฎระเบียบอยู่เหมือนกัน
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอกฎระเบียบ และข้อปฏิบัติในการท่องเที่ยวประเทศสิงคโปร์กันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ไม่ควรจับศีรษะกัน ยกเว้นจะสนิทสนมกัน ศีรษะถือเป็นของสูง
ไม่ควรใช้นิ้วชี้ใส่บุคคลเพราะจะถือเป็นการไม่สุภาพค่ะ
เฮ้ยกินอะไรดีจังว่ะ ห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ ถ้าหากฝ่าฝืนจะมีโทษปรับ 1,000 ดอลลาร์สิงคโปร์
ไป
ไปเถอะ
No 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 พัชรา ห้ามทิ้งขยะในสถานที่สาธารณะนะคะ เพราะว่าจะครั้งแรกเนี่ยจะถูกปรับเป็นจำนวน 1,000 ดอลลาร์สิงคโปร์นะคะ และครั้งต่อไปจะถูกปรับเป็นจำนวน 2,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ และจะต้องทำความสะอาดขยะที่คุณได้ทำทิ้งไว้ด้วยค่ะ
ป้าคะเอาข้าวมันไก่กรอบผสมไก่ต้มแล้วก็เอาน้ำซุปเยอะๆค่ะ ป้าคะเอาข้าวมันไก่ไม่เอาหนังค่ะ
ห้ามแซงคิวในการรับบริการต่างๆ ถือเป็นการไม่สุภาพอย่างยิ่งค่ะ
すみません、トイレはどこですか？
Toilet?
はい、トイレ。
Can you speak English? I don't understand you.
ควรสื่อสารกับชาวสิงคโปร์ด้วยภาษาอังกฤษค่ะ นี่แต่งตัวเสร็จแล้วไปวัดกัน
ได้หรอ
ไม่ได้หรอ เมื่อไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ควรแต่งกายให้สุภาพไม่นุ่งสั้นค่ะ ไปกินน้ำเถอะ
น้ำประปาสามารถดื่มได้เลยค่ะ เนื่องจากมีการตรวจสอบแล้วว่าไม่มีแบคทีเรียหรือสารปนเปื้อนสามารถดื่มได้ค่ะ
ควรถอดรองเท้าเมื่อเข้าห้องพักโบสถ์หรือมัสยิดค่ะ ควรข้ามถนนทางม้าลายค่ะ
ค่ะก็ครบกันไปแล้วนะคะกับข้อควรปฏิบัติของการไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์นะคะ เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมที่ ไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็อย่าลืมปฏิบัติตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ